เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 โอเคครับ ก็กลับมาพบกับพวกเราครับท้าไฝว้เยโด โอเค
เอ้ย
นะครับผม
กับปุ่มใหม่
<laughs> ยังจะโชว์เขาอีก
แล้วกดโชว์ไปหนึ่งที
โอเคนะครับ
อ่า
ก็คลิปนี้ก็อ่าเราเพิ่งกลับมาจากการหยุดยาว
ใช่ใช่
ครับ
นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ใช่ใช่
ก็คงจะพักผ่อนกัน
เวลามันเร็วมากเลยนะเอาจริงเรารู้สึกว่าอะไรวะนี่ทำงานแล้วเหรอ
เวลาเร็วมากนะครับผม ครับผม วันนี้ทีมงานเรายังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ จริงๆแล้วเรามีอีกคนหนึ่งวันนี้โจทย์จะสนุกมาก
อ่ะยังไง
เพราะวันนี้เราจะได้ยอดฝีมือนะฮะ
อ่า
เฮ้ย
เอ็น เอฟ ที นะฮะ มานั่งวาดให้เราวันนี้นะครับพี่
เนครอส
ครับวาดสด
ในคอร์สใช่ครับมาวาดสดๆวันนี้ถือว่าเป็นกฎกติกาแบบใหม่จริง
อ่า
ๆอ่ะ
คือเป็นความสนุกผมเห็นญี่ปุ่นเขาชอบทำกัน
ยังไง
ก็จะเป็นแบบว่า
ญี่ปุ่นทำกันเป็นยังไง
เอออีเอะอีเอะ เออว่าอะไรวะเนี่ยให้ส่งมายังไงวะ
ไม่ไม่เย่ออกมาด้วย
อะไรนะ
ไม่เย่ออกมาด้วย
คืออย่างนี้จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแบบคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบระดับแบบไอ้นี่เขาวาดรูปออกมาเนี่ยบางทีแค่ร่างเส้นเองเนี่ยบาง
อ่า
อ่ะ
คนนี่เป็นแฟนคลับที่ตอบได้เลยนะว่าตัวละครที่วาดนี่คืออะไร
อ่า
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าสนใจดีถ้าเกิดเราจะลองเอาโจทย์นี้มาลองทำกันดูบ้าง
ครับ
อ่ะ
อ่า
อ่าคราวนี้ฮะทีมงานเราก็เลยฮะให้พี่อยู่ในคอร์สเนี่ยวาดตัวละครใน Marvel ก็คือในช่วงเวลาของ เอ็ม ซี ยู นั่นเอง
อ่
อ่าโอ
อ่า
า
เคโอเค
เอาละมาลองดูกันหน่อยว่าใครจะทายตัวละครถูกได้บ้าง
ตัวละครจาก
ครับ
Marvel Cinematic Universe
Yes โอเคนะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะมีโจทย์ด้วยกันทั้งหมดสิบข้อ
ครับ
ครับ
นะครับผมแล้วก็ลองดูกันนะเอางี้ถ้าเกิดพอพี่เขาวาดแล้วเนี่ยเราจะให้เวลาประมาณสามสิบวิ
ต่อรูป
ต่อรูปถ้าพี่เขาวาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามสิบวิมาปั๊บ
ระหว่างนั้นก็คือนึกออกตอบเลย
แล้ว
นึกออกตอบเลยก็ได้ถ้าเกิดใครมุดใครไวกว่ากันสมมติยังวาดไม่ทันพี่เขาเขาลงเส้นเดียวกัปตันอเมริกาโอเคได้เลย
อ่า เขาจะว่าละเอียดแค่ไหนอ่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวดูไงอ่านะครับพี่อยู่ยังอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับกับช่องท้าไฝว้
อ่า ครับ
อ่ะโอเคมาถ้าพร้อมแล้วนะฮะรูปแรกจะมาแล้วถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งมา
อะไรวะ เฮ้ย
แบ็กวิโดว์
แบ็ควิโดว์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องถูกต้องครับโอ้
โอ้
ย
กูช้าไปเสี้ยวเดียว
คือคือหยิกผมที่ลงมาตรงเนี้ย
ใช่มันรู้แล้ว
get เลย get เลยโอ้โหตอบได้ภายในห้าวินาทีเองนะฮะพี่โม
ใช่ ในในหัวผมนึกไปแล้วว่าตรงนั้นมันเดี๋ยวพี่อิ๋วจะลงสีส้ม
อ้าวเฮ้ย
คำถามอยู่อย่างเดียวเลยว่าถ้าเป็น Scarlet Witch จะเป็นยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออว่ะเออ
มันอาจจะวาดอีกโฉมนึงไง
อ๋อ
เออ
นี่นี่นี่เออถ้าเป็น Scarlet Witch เขาวาดอย่างนี้
เออนี่
เออถ้าพี่อิ๋วมันยังไม่ได้เติมชุดที่กูจบเหมือนกันนะ
เออเนี่ย
ใช่
น่ารักอ่ะ
ก็ ก็ตอนแรกจะตอบ Black Widow เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดผิดปุ๊บกูไป
โอเค
Scarlet Witch แล้ว
อ่า
เออโอเคนะครับเรียบร้อยมันมือมันมืออยากวาดต่อมันมืออยากวาดต่อ
เอาว่ะ
วันนี้วันนี้ปรัสนีผมมันสนุก
เออมันสนุกกับ
ปรัสนีปรัสนี
เออปรัสนีแล้วเรียกปรัสนีอุ้ยคำโบราณมากข้อแรกครับพี่ชาโมชนะไปก่อนครับนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
การวาด อ่ะ
อ่า
ข้อที่สอง
ครับ
สาม สอง หนึ่งมาครับ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
วอนเดอร์มอร์เหรอ
เฮ้ย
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 อ่ะมันมี
สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องวาดต่อเลยนะครับสาม สอง หนึ่งวาดต่อเลยฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ อ๋อเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้
เฮ้ยอืม
เดดพูล
ไม่ใช่เอ้า
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลายเส้นเป็นแบบนี้เฮ้ยลายเส้นมันเป็นแบบนี้ยังไงอ่ะสาม
นี่มันดำๆอ่ะ
สอง หนึ่ง
อะไรอ่ะอ๋อ
เดรก
แดกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เย
จาก Guardian of the Galaxy ใช้เวลาไปสิบห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับโอ้โหสุดยอด
้ โอ้โหแม่งเออมัน
คือเออคือคือเราอ่ะไม่ค่อยจำ
ผมเป็นผมผมก็จะตอบเดดพูล
เรา เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยจำภาพลักษณ์ของเขาแต่จริงๆตาของเขาจะมีตรงนี้อยู่เราจะจำแต่หน้าเขาตัวหัวโล้นๆใช่ไหมอ่าโอเคนะครับอ่ะพี่โมตอนนี้เป็นสองคะแนน
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกผมนึกไปทางไอ้นี่เว้ยไอ้ไอรอนฟิต
อ๋อ
ไม่ผมคิดผมคิดแบบพี่อาร์ตเลยเมื่อกี้แว็บแรกผมก็เป็นผมผมก็ตอบแบบพี่อาร์ตแหละ
เออแต่ว่าไอ
ใช่เพราะมันตัวฮิต
เมื่อกี้
แต่ผม
ไง
เออ
ลืมไปว่า Iron Fist ใน เอ็ม ซี ยู อ่ะมันยังไม่นับ
อ่ะยังไม่มายังไม่มา
เออมันยังไม่นับใช่ใช่เราต้องจำไว้นะครับว่าอยู่ใน
เออ
เอ็ม ซี ยู นะฮะ
เออไอไอเวอร์ชัน
เออ
เออเดดพูลแม่งอยู่ปะวะ
Netflix มันพี่ชอบมาก
โอเคอ๋อมาให้เป็นเบอร์หนึ่ง
มันให้เป็นเบอร์หนึ่ง มันให้เป็นเบอร์หนึ่ง
จำไว้นะครับ
สิบสิบเต็มสิบไป
จำไว้ฮะช่องในคอร์ส
ในคอร์ส
ซีซั่นหนึ่งสิบเต็มสิบ
อย่าขยี้เลยอย่าขยี้เลยกูว่าใครๆดูก็รู้อ่ะ
หมัดมีแสง
โอเคโอเคข้อที่สาม สาม สอง หนึ่งมาครับ
อะไรวะ
แม่งวาดมาอย่างนี้แหละ
อะไรอ่ะอันนี้วาดผิดป่ะ
บิวเขาเขาจะไปวาดผิดได้ไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยมีหนวด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีหนวดเหรอเฮ้ยอ๋อไม่ไม่ใช่มันเป็นหน้ากาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ปะวะ
เฮ้ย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 
กลัวเริ่มกลัวแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
แม่งเริ่มหลอกไปทางนู้นทางนั้นที
เฮ้ยโหมีอยู่ตัวเดียวเดียว โถบ้าบอ
แคปชั่นอเมริกา
ถูกต้องครับโอ้เขากักไว้เขาไม่ยอมวาดซิมโบเออแต่เขาว่าคือตอนนี้เราดูออกว่าเป็นคนใส่หน้ากาก
เออ เอาเฮ้ยเอาจริงๆป่ะ
เออ
แม่งวาดยากมาก
อีกอย่างหนึ่งกูกูเกลียดหูอ่ะ
เออ เออ
เออ
มีหูโผล่ด้วยมีหูโผล่เออนะครับผม
ก็ กำลังจะกดเอ๊ะกัปตันมันมีหูปะวะและไอ้ข้างล่างนั่นหนวดปะวะ
เออ
เออโอเคนะครับโอเคครับตอนนี้พี่โมนำไปเป็นสามคะแนนยาเราต้องตีตื้นแล้วว่ะเราต้องตีตื้นแล้วว่ะเราต้องตีตื้นแล้วว่ะไม่ได้นะฮะ
โอ้แม่งไปไกลแล้วว่ะมันไปไกลแล้วว่ะ
แม่งยากนะ
โอเคนะครับ
เอาจริงแม่งยากนะ
อยากฮะ
ยากนะงงงงนะ
ข้อที่สี่ สาม สอง หนึ่งมาครับ เอาละฮะไปแล้วฮะไปแล้วฮะปั๊บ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 ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โห
Iron Man
Iron Man ไอรอนแมนยังไม่ใช่นะฮะไอรอนแมนยังไม่ใช่
ไม่ถูกเหรอ
คือกัน
แต่ผมรู้แล้วฮะ
เอามันมันเหลือไม่กี่ตัวแหละ
ใช่ละ
เออ
สามสองหนึ่งวาดมา
แม่ง
กูไปเลยแล้วกัน
เออ
War Machine
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
แม่งเอ้ย
คือคืองี้หน้าตามันเหมือนกัน
เออ
เออ
เออแต่ว่า
แล้วพอมันไม่มีสีอะไม่รู้
เขาแต่ว่าต้องมีปืนเออเราจะบอกอย่างนั้นนะครับโอเคครับพี่ชาโมเป็นสี่ต่อศูนย์
ใช่ใช่
พี่อาร์ตครับเราสองคนเบอร์ไปนะเราก็ใช้ได้
กูตอบเปิดทางให้มู่อีกแล้วนะ
เออซึ่งกับอีกกับอีกตัวละครหนึ่งผมลืมไป
Iron Patriot
เออแต่ว่ามันก็นะฮะแต่สายตามันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอีกอันหนึ่งก็คือไอ้นั่นไงไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะ
วิชั่นเหรอ
วิชั่นวิชั่น
วิชั่นเออวิชั่นก็อาจจะได้
เฮ้ยและไอ้นั่นอีกร่างหนึ่งอ่ะไอ้ร่างที่
อ่ะอะไร
ไอ้แฟนเขาใช้อ่ะเออเล
เออเลสคิว
เออ rescue ก็ได้อีกแต่ว่ามันต้องดูที่
สคิว เออ
detail แล้วไงเออนี่ต้องดูที่ detail
แล้วมันจะมีปีก
อ่า
เอาละฮะดู detail กันดีๆครับวันนี้สนุกครับแน่นอนเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ยยาก
ฮะโอเคฮะไปกัน
ไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้ว
ไม่ดุแล้ว <laughs> ข้อที่
กูไม่น่ารีบเลย
ข้อข้อที่ตอนนี้สี่ศูนย์บอกไปแล้วอ่าโอเค สี่ศูนย์แล้วข้อที่ห้า
สุดแล้ว
สามสองหนึ่งมาครับ
กูต้องใจเย็นแล้วอ่ะ มึงทรงนี้อีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสองหูมาแล้วฮะ
เลโก้
ลูกกาตามาแบบนี้ เฮ้ยตาใหญ่ ตาใหญ่ปากบุ
แอนแมน
ถูกต้อง
เออว่ะ
ใครใจแล้วเว้ย
เออว่ะ เออว่ะแอนแมนเออว่ะ
แอนแมนนะครับเพราะตาเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะอ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าจะเป็นวอล์ฟนี่คงมีปีกก่อนนะฮะแต่ว่า
เออไอ้ไอ้นี่มามามั่นใจตรงมีปักจู
เออนะครับผมโอเคครับตอนนี้เป็นสี่ต่อหนึ่งนะคร
อืมเริ่มมีปักจู เยั
บ้
อ่า
ข้อที่หก
ทำไมแอนแมนพี่อยู่ไม่ว่าแบบ
ตัวเล็กอะไร
เล็กๆไป
จุดเห
เงี้ย
เลย
รอจุด
เออ มันจะโหดไป ข้อที่ หกครับ
ครับ
สามสองหนึ่งมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาตาว่ะตา
เฮ้ยมันมันเปลี่ยนแล้วว่ะทักปุ๊บมันเปลี่ยนเลยว่ะ
ตาตาเอ้ยมีตาซอสอุ้ยได้ละได้ละ
อะไรอ่ะโคนันเหรอ
สไปเดอร์แมน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่สไตล์แมนครับสาม
เฮ้ย
โคนันเหรอ
สองหนึ่งว่าต่อฮะอ้าวอ้าวเป็นหน้าเหลี่ยม
เฮ้ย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 
หน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมแล้วยังไงแล้วไงมีปาก
สตาร์ลอร์ด
อ๋อ
เออถูกต้องใส่หน้ากากเป็นตากลมสตาร์ลอดนะครับผมและทรงผมแบบนี้ด้วยผมต้องเป็น
เออว่ะ เออว่ะ
เออ
อ่าโอเคนะครับตอนนี้พี่อาร์ตตามมาเป็นสี่ต่อสอง โอเคนะครับแม่เขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เยอะนะ
ใช่ใช่
ชัดมากถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอะไร
อืม
เวลาเราจะใบ้เขาเรื่องเพลงก็เหมือนที่ผมเคยเล่นอ่ะ
อ่ะ
แต่ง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 แค่นั้นเองจบเลย
เออเออแล้วนิ้วเด้ง
อ่า
โอเคนะครับมาครับข้อที่เจ็ด สามสองหนึ่งมาครับ โอ้มันว่ะเร็วๆรัวๆมันที่เอง
อะไรอ่ะ
เอาละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วฮะเอาแล้วเอาแล้ว
ล้อรถ
อะไรอ่ะ
ล้อล้อรถหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
กุ้ง เฮ้ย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 
หุยหุยหุย
ไอ้นั่นน่ะ
อ่า มันชื่ออะไรวะไอ้บอสผลหน้าใหญ่แม่งอ่ะไอ้
อ่า
เอ้ยรู้กูกูกูง้างรอแล้วกูง้าง
เร็วเร็วสักนิดนึงเออสัก
มัน
รอแล้ว
นิดแล้ว
ชื่ออะไรวะ
กูง้างรอแล้วกูง้าง
เร็วเร็วเร็ว
เอา
แต่
รอแล้ว
ตรอนเอาตรอน
เอาตรอนถูกต้อง โอ้ไอคืออย่างนี้เอาตอนอันนี้เขาพยายามวาดแบบอีกข้างหนึ่งไงเพราะถ้าเออถ้าเกิดมันมันจะมีตรงแก้มนี้นะฮะโอเคนะครับโอ้ถือว่าเป็น้
อ่าหันข้างหันข้าง โอ ยเออเปลี่ยนโจทย์นะไม่เปลี่ยนโจทย์นะเออ
ไวมากวาดได้ไวมากวาดได้ไวมากนะครับตอนนี้พี่โมนำมาเป็นห้าต่อสองนะครับ ข้อที่แปด สาม สอง หนึ่งมาครับ
กูต้องรีบแล้วอ่ะต้องรีบแล้วว่ะ อะไรอ่ะ
ล็อกแมนล็อกแมน
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดูล็อกแมน
มีลูกตาและทรงผมฮะ
อะไรอ่ะ
แล้วมีใส่หน้ากากอุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละฮะต้องดูสัญลักษณ์
เฮ้ย
มูนไนท์อ่ะ
ถูกต้องเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่ง
ของใหม่
ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเลย
มาเพิ่งมา
กูยังไม่ดูกูดูดวงจันทร์นะ
<laughs> ตามมาตอนนี้พี่อาร์ตตามมาเป็นห้าต่อสามนะครับเย้
ต่อไปนี่เลยคาคูเรนเจอร์เมื่อกี้
เออนินจานินจาโอเคข้อที่เก้า สาม สอง หนึ่งมาครับ
เอ้ยมันวาดเหมือนไอ้นี่เลยโชเนนเลยการ์ตูนโชเนนว่ะ
เออเออมีคางนำมาก่อน มีคางมีทรงผมดูผมฮะดูทรงผมทรงผมหูมาแล้วนะฮะ
เฮ้ย เอ๊ะ
ดูดูอุ้ย
โห
ด็อกเตอร์สเตรนจ์
เออ
ถูกต้อง
เขา
เอกลักษณ์แค่นี้ชัดเจนมากนะฮะคือทรงผมไม่พอนะฮะมีมีตรงนี้ที่
อ่า
ผิดผิด
เป็นแบบผมขาวเขานิดหน่อย
อ่า
อ่านะครับผมแค่นี้เองนะครับ
ตอนแรกผมจะไปฮอกอาย
อุ้ยฮอกอายเออว่ะใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันแต่ว่าพอดีว่าไอ้ขีดข้างนี้แหละเออ
อ๋อเออเออเป็นผมเหมือนกันเป็นผมเหมือนกัน
เออ
มันเป็นตัวตัดสินนะฮะโอเคนะครับตอนนี้พี่อาร์ตตามมาเป็นห้าต่อสี่นะครับ
ครับ
ว้าวว่ะ
มอแปลก
ข้อสุดท้ายนะครับผมโอเคนะฮะมานะฮะสิบข้อนะครับผมถ้าพร้อมแล้ว
อ่า
สาม สอง หนึ่งมาครับ เราเราทายกันไม่เคยถึงสามสิบวิเลยว่ะโอ้โหสุดยอด
อะไรอ่ะ
อะไรวะนะ
จริงๆเลย
เฮ้ยอ๋อโอ้โห
กรูดกรูด
โอ้โห
I am Groot เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ใช่เหรอ
เอาครั้งนี้ครั้งนี้เราให้ข้อตัดสินหนึ่งข้อ
อ่าโอเคโอเค
เอาแล้วเอาแล้วนะฮะโอเคไม่ยอมนะฮะโอเคนะฮะสาม สอง หนึ่งมาครับ
ตั้งใจวาด มันตั้งใจวาด
ฮะ
ฮะ โลกิโลกิ
โอ้เรียบร้อยถูกต้องครับ
เขามานี่ชัดเลย
เออเขามาปุ๊บกูไปเลย
เอาเอา เอาเอาจากใจเลยทุกคนนึกไม่ออกกูยังนึกไม่ออกเลยตัวละครอะไรนะครับโอเคนะครับพอมีเขาเท่านั้นแหละโลกินั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะประมาณนี้
ครับ
นะครับผมโอเคนะฮะ
เฮ้ยแบบนี้ก็มันไปอีกแบบ
เออเออ
เอ้ยสนุกไปอีกแบบสนุกไปอีกแบบ
มันมันตื่นเต้นแล้วมือปุ๊บปุ๊บไปเลยนะ
อันนี้มันละไม้คล้ายเหมือนครั้งหนึ่งเราเคยแบบสนุกสนุกกันแล้วแบบวาดกันเองอ่ะผมว่าเราลอง
อ่า
ใช่ใช่
วาดกันเองด้วยไวท์บอร์ดแล้วแบบเร็วๆก็น่าจะฮานะ
ใช่ใช่ใช่
วาดแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งทายให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็น่าจะฮา
เออเป็นทีมเดียวกันเงี้ยเหรอ
เออน่าสนใจนะครับแต่อันนี้อันนี้ก็ฮาดีอันนี้ต้องขอบคุณพี่อยู่นะฮะเอามาวาด
ครับผม
ครับ
ถ้าเรามาวาดเองเราก็คงจะ คงคิดไม่ออกเหมือนกันนะบางที
คงแย่กว่านี้บอกเลย
นะครับ
นึกไม่ออก
ตอนแรกนะถ้าไม่มีเขามานะอโพคาลิปส์
ผม <laughs> เออยัง
ก็ใช่ไง
โอเคนะฮะครั้งนี้พี่อาร์ตชนะไปนะครับ
เออ
เย้เฉือนข้อสุดท้าย
ก็ เสือข้อสุดท้ายขำๆกันไปนะฮะ
ท้ายอ่า
ครับ
ขำๆกันไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วนะฮะกับท้าไฝว้นะครับก็หวังว่าจะสนุกกัน
ครับ
คือคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าสนุกไหมชอบหรือเปล่าแบบอยากได้แบบนี้อีกหรือเปล่ายังไงก็
หรือโจทย์เยอะกว่านี้
เออหรืออยากได้โจทย์เยอะกว่านี้หรืออยากได้เป็นแบบไหนยังไงลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับเราจะสรรหาระบบการแบบเล่นสนุกๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยกับท้าไฝว้นะครับใน
อ่า ครับ
ครับ
ทุกวันจันทร์นะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มี playlist ให้เราได้ดูย้อนหลังกันอีกด้วยนะครับฝากด้วยกันละกันสำหรับวันนี้พวกเราและทีมงานทุกคนไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยดีนะแต่กูได้ข้อสุดท้าย
โอ้ย
โอ้เหนื่อยยังเหนื่อยเลย
เฮ้ยแต่ชอบมากแต่ขำแต่ขำข้อนั้นจริงมึงกับกูมั่นใจมากไอรอนแมนแล้วไอ้นี่บอกไม่ใช่ใจเย็นก่อน
เออ
เออ
โอเค
ใครมันจะไปรู้
เออ